อเล็กกับบอยใช่ไหมทำให้คนมาโฟกัสที่เรา
เข้าใจว่าคำว่าแบบพวกมึงทำให้กูดูแย่เนี่ย คืออันนี้เลยประมาณนั้นจริงๆคนก็เลยมาโฟกัสมากขึ้นแต่ว่าก็เป็นเรื่องปกติธรรมชาติครับเข้าใจได้
แม่ละแม่ก็นี่แม่นี่ก็เป้าใหญ่เลยนะแม่ก็ทำให้เรา
เจ๊กุ้งนี่ก็แบบ เราก็เคยคุยกับแม่นะเราก็บอกนะว่าแบบ วันหนึ่งถ้าจะมีอ่ะเราต้องยอมรับก่อนว่า พี่เกตก็เป็นคน พิถีพิถันเหมือนกันละเอียดอ่อนในการ เลือกเหมือนกันอะไรเงี้ยเราจะต้องเลือกมาเป็นแฟนแล้วคือคนนั้นก็อาจจะต้องอยู่กับเราไปตลอดชีวิตปะเราก็รู้สึกเกิดว่า ถึงฉันจะยังมาตรฐานสูงแค่ไหนอ่ะ ก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าคนที่รู้สึกว่าเลือกแล้วคนนั้นก็คือใช่แหละเราคือว่าผ่านเราก็คือเขาก็ต้องอยู่กับเราไปตลอดชีวิตอะเราก็แต่เราเองก็ยังรู้สึกว่าเราก็อาจจะยังไม่เจอด้วยอะไรด้วยก็เลยแบบไม่ได้อะไรก็